ครับสบายดีสบายดีเอฟซีถกทานี่กระเบนขราวส้มทั้งซองปลาเมาปลาเม่าฮากับเขามาแต่หน้าประดำเลีนไปเลียนมาเนาะคลิปนี้ก็จะนําเสนอให้ FC, เอฟซีรือว่าพี่น้องปองปายเนาะ,ะข่าวดีตั้งแต่พุละตั้งแต่ผู้ใหญ่ทั้งฮ่องกงเนาะคนสื่อเขาแต่ปลาเมาบอกว่าปลาเมาเรือไหวไห้สีให้อันสีให พี่น,อน้องเนาะอยู่บ้านไก่ก็เลยเอาเรือไว้ตั้งแต่ดนๆละ่ะเอาตักแบ่งให้อันคนมาขออันทานนํา <c oughs> จงไว้ขาวขาจนคิงกสอบห้วยบุม,มีไผมาเปื้อเปื้อนเอนาะเอาเข้ามา<อ>เปิดกล้องอีกได<อ>้สบายดีจา้สาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องได้ขาวสารให, <c oughs> ให้ให้มีสักเป็นอายเนาะ ถ้าเกิดน้ำลังดอกเอ้ามันสีคำอันเข่าเข่าน่ะผู้ใหญ่ซื้อซื้ออันซอยเฮาแล้วเฮาจงไหวแบ่งให้ผู้อึดผู้อยากบ้านนั่นแล้วก็ว่าสิผามือให้ทั้งผู้แล้วว่าทั้งป่ากูแล้วไปให้แม่เนี่ยแม่เอาเมื่อให้แม่เด้อสิผากเมื่อพี่น้องเน้ยพอดีเพอดีลูกชายมากอยู่คนละเฮือนละซ่าแบบอกพวกนี้ก็มีครอบครัวแล้วอันนี้สิผามือให้ป้า เพิ่นกะเดินๆเพิ่นกะสิบ่บางบางตน FC บางคนก็กะบ่จื่อดอกแต่ MC ประจํานี่สิจื่อเป็นข้าเก่าข้าปีนี่เด้อ่าเออล่างน่ขอบใจหลายๆอือเฮาตักแบ่งอนําบ้านเฮาก็เบิดข้าวหลายเด้แม่นแม่เพิ่นก็เานําเอื้อยเออะอือไปคําเลยเพ่สิเมือทางคือพี่สังนี่ โอ้ยเหลียวเห็นมื้อเช้าพอดีเหมาะเจาะว่ะเอ้มาสวยมาสวยเออตอนฝนตกเปื้อเป้นบัดอ้ยมันไปมาย่าคันแม่นมาเอาตอนนั้นได้หลายตึกครึ่งศอพุ่นแหละเปื้อนโพดข้าวสารนี่ผู้ใหญ่ทั้งองกงเพิ่นซ้อเนาะปามาก็สิฝากไปให้มใหญ่วัน มียวัน,พ,น procent, พี่น้องถูกเอฟซีเผ่นผูกติดตามเบ, mal, บ output, uh huh. ิ่งกนะประจิจจำได้อยู่แม่ของแม่ของแจ็คสื่อเพิ่นได้ประเมาบูฮูสื่อเพิ่นนะคะเอิญเอิญเอิ้นลูกน้ำหนานะเอิ้นลูกสาวโก็น้ำหนาประเมาสิฝากไปให้เพิ่นเถ่าแลหละเลี้ยงลานเลี้ยงลานอยู่กับลานเซลเชลอยู่อันเป็นอันหนาได้พี่น้องพังดีเ่า เป็นหย,ยาติยาปลาเมาในต่างแต่ว่าบ้านิ่นอยู่ไกลพูนลงไปแคมนำคลองพท่หละทางบ้านดงดอกไม้แปกิโลผระทางมันบอดีนอเพื่อเสียนปะปลาเมาก็ตั้งใจอยากหายอยากหายนากะก็เลยจงไวจงไวหายเป็นคลองอันเป็นคลองผู้ใหญ่ทั้งห่องกงเด้อคอยบุญคำ่มนำสู้เด้อผู้ใหญ่ทั้งหองกง,ยอ,ยยง,อ,ง,งอยู่ดีมีแหง้งอยู่เย็นเป็นสุข ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะเดินทางไปไซมาไซก็ขอให้ตลอดปลอดภัยสุขดีมีสุขเนาะเมื่อนี้แดดไลยฮักกมาแต่เกี่ยวเข่าได้อะเนาะอันฮักกมาแต่เกี่ยวเข่าซอยเสาหลังูเดินทางขึ้นมาครับหลุดขึ้นมาเผื่อสีฮอดเนาะทางมันก็เป็นคุ้มเป็นน้องคือว่าและก็เลยถือโอกาสฝากไปให้ก็คือสิบวากันเนาะเอฟซีอันนี้กาซี ก็แจกแจ้งให้พ่นยยเขาใจเนาะบแมนวะผู้ใหญ่เพื่นทีซอยมากประเมาบ,บ่เอาไปใส่ดอกประเมาชิเก็บไววแล้วก็มีโอาากาสเท่ากับซอยไปวันนี้กเ็เป็นเป็นเถื่อสุดท้ายเนาะของผู้ใหญ่ทางห่องกงเนาะเบ็ดเลเด้อแบบนี้เนาะอันขึงกระสอบผูป๋าเมากะตักให้คนมาขอทานแน่คนมาขอทานนีคนนน่ครับ เอาเขาปลาเมาแน่แล้วก็เอาเขาของผู้ใหญ่แน่อยากให้เพื่นได้บุญเนาะอยากให้เพื่นได้บุญเท่ากับแบ่งไปนะผู้ขาดผู้เกินแบ่งแบ่งไปเนาะแับะนี้ก็อันนี้ก็ปลาเมาก็ตักแบ่งออกให้ตักแบ่งออกให้ไว้อีกตักแบ่งแบ่งกันนะ,ะเฉลี่ยเฉลี่ยจากกาันตามสมเนะสมควรตามเหมาะสมเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อน้ำเอฟซีผู้ที่เขามาเบิ่งมาส้มใหม่บรือจังได้เนาะเพิ่นเม่นเขามาขอบพระคุณหลายๆเด้อเนาะเบิ่งบัดนี้ก็สิเฮ็ดเบี้ยก่อนอ่ะหลังจากที่หมอบเขาแล้วแล้วก็เนาะสิพามาเบิ่งมาต่อมาซานต่องานเมื่อวานนี้เนาะแล้วแล้วสิ่งพื้นนี่เนาะหยิบแล้วแล้วเนาะ เขาหัวเรียบร้อยแต่ว่ามีเอฟซีเพิ่นว่าสิติตมเบื้องต้นเขาหัวเพิ่นว่าอ่ะวันนี้ก็สิมานำสนเสนอเนาะเอาพื้นนี้เนาะพื้นนี้พื้นนี้ประเม,มาบ่ท่านเขาหัวเอามาเบื้องขั้นตอนตัวเขาหัวเด้อตัวเขาหัวนี้ยิบเก็ตแล้วเรียบร้อยเนาะมาต่อมาส้มต่อเบื้องสะละดัดดีๆมีประโยชนะ์เนาะผู้อยากเป็นยิบสินนะ,ะมาเบ่งวงที่เขาหัวเนาะ วิธีตัดตัดสีเข่าหัวนะามาเบ่งเนาะมาเบ่งมาเบ่งสูตรของปเมาเนาะมันสีมีเก็ดอยู่หกเนาะหกแล้วเ,เอาจุดกลางเป็นหลักเป็นหลัก,เ,ลกเก็ดล้างกะผัเขามาให้มันตรงเก็ดล้างเนาะเก็ดสะโพกกะหายตรงเก็ดสะโพกถ้าเกิดว่ามันบดตรงนี่ก็คือห้าหยิแบแดบว่าห้าแทบวัดแทกพักเนาะ คือแก่ใหม่เนาะค่ะมันผิดพลาดคขามันบวพลาดในงานกับสีตรงกันเตะเนาะตรงกันเตะวัดลงสามนิ้วเนาะวัดลงผับมาแล้วก็ผับมาผับมาลูบมาตรงตรงวัดลงสามนิ้วขีดขีดไว้ว่างว่างไม่โค้งตรงเกจสโพกเนาะตรงตรงเกจสโพกเลยแล้วก็วางไว้บนถัดทีเฮาติ๊กไว้ นี่สามเนาะสามนี่อันนี้เขาก็แต่เอาก็ได้หรือเอาไมโครวางก็ได้เนาะสังเกตุนะนี่อันนี้อีกที่แต่เนาะแต่แต่แตหัวจุดวัดลงสามนแล้วก็วัดแทกตามไม้บรรทัดขูนะ บบนะก็สิเป็นหูแบบนี้เนาะบังหูแต้มก่อนกระสิเป็นหูแบบนี้อันนี้เป็นเป็นทางทางหลังเนาะหรือว่าท้ายอันนี้สะโพกเก็ดสะโพกอันนี้เก็ดหนาเนาะเก็ดหนาอันนี้จุดเทียนสุดเลยที่มุมที่ห้า,าพับอีเด้อนะเนาะข้ากรสิตัดออกให้เลื้อไว้สี่กระเบียดเนาะ เผื่ออมอ้าวตัดเป็นทีเียบห้อยแล้วเฮาก็มาผับผับคือข้าวหนุ่งเลยเนาะหนุ่งเบื้องได้กะเอาเกจสโพกเป็นรักเป็นมุมมุมซุดนี่เด็ด,ด,ดอันนี้หนุ่งเบื้องรัวเนาะถนัดขัวนี่เฮาก็สีผับขามามันกระสีเป็นทรงแบบนี้น,นะนี่เนาะวันนี้ฮาก็เปเข่าหัวเลยเนาะยิบเข่าหัวผ่าตัวสีเห็ดหัวกับคว่ำกว่างกับ บโให้เก nah ินอันสีนิ้วเ่มๆเนาะสีนิ้วสีกะเบียดเนาะบโให้เกินหั่นกันเกินหันมันจีบผักเนี่ยหรือสีนิ้วก็ได้เนาะเนาะมาเบิ่งมาสุมกันต่อเมื่อนี้อากาศฮอนแห้งเด้อพี่น้องเด้อเป็นขมเหลาไปเบิดเป็นขมเหลาเป็นควันสูตรของขมเมาอันนี้สีเน่าเนาะใส่ได้เน่าแต่บางคนก็ส่ใส่เค็มมุดเนาะยิ่งตามความถนัด อันวิธีเขาหัวเนาะแล้วก็ห้าวกระซิญิบนิบคิวคิวหลางนี่ก่อนจะมานิบคิวทึงเนาะนิบคิวหลางสำได้คิวทึงกับสำนั่เด้วิธ <c ười> ีนิบเ้อะควันขมเอาไปทัท่วเลยควันหรือว,ว่าคนลงเตาบ่ชิหายใจชิ้ฝุดฝดแน่ คือควันเต่าก็บัดนี้หรือมีคนลมเต่าแถวๆใกล้นี่บ่ปั่นเข้ามาเฮาเฮือนก็มาเอาพีเฮาก็สิยิบเนาะสิเหนแต่งยิบเนาะบ่เห็นหน้าาบ่เป็นหยังเนาะเฮากสิยิบ มะมาเห็ดงานบัวไวเด้อเห็ดกลางๆเนาะคนก,นนะ,คกะเจ้าเห็ดงานไว้เวลาเหยียบยักกระซิ่งนักๆนะกึ๊กกึ๊กไปสิแต่มเมาเหยียบเบาๆเนาะแล้ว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 ห้ววอกระซิ่มาไม้ตำแหน่งไม้ตำแหน่ง <c oughs> นุ่งขางคว,าาางวาาา้าธานัดขางคว้ากระจับสะพขูขางเป็นรักธาธนัดทรายกระจับสะพูคว้าเป็นรักเนาะอันนี้เป็นธนัดธนัดขางคว้านี่กระปบกเข้ามาเลยเนาะเอาสพูเป็นรักไม้ตำแหน่ง ตำแหน่งทีสีส,สีหนุ่มฮะล่ะเนาะนี่เรีย,ยบร้อยบันดีตำแหน่งที่สีว่างพอกกอฮะเนาะเพื่อความละเอียดเะารับกรสีมาหวัดหวัดสักก่อนสามสิบ แอวกว่าสีสามซิตเนาะสามซิตเป๊ะนอกจากนี้เอาศอกติ๊กไว้ไม้ตำแหน่งไว้นี่เหยียบหอยเนาะเลือดแต่ติดคอเกาะเด้อคอเกาะคือนีิกอะชือว่าเหยียบหอยตาทุบควันขมเมาอ่ะควันขมเมายังมาพูดมาพูดแท้นี่แถวเหยียบหอยเนาะ วันนี้เลือเตทีต่เขก็เอาคลิปนี้เนาะผู้ใดมกักเบิงหม,มักช่มถ้าผู้ได้หมักเนาะก็กดไก์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยเด้ออันนี้เอฟซีทั้งนครพนมผัวเนาะอยากเบิงติดตามเบิงตอนเขาหัวเหตุให้เบิงละเด้อเนาะแต่ว่าคลิปนี้สิเป็นสองสองขั้นตอน มอบเข่าซานแล้วแล้วก็มาบ,บึงมาส้ม,สมประเมาเข่าหัวสินต่อเนาะขอบพระคุณหลายๆเดอ้อประเมาสิสพพเขาจบคลิปไว้สำนีก่อนเมื่อนี้อากาศห้อนอากาศเตียนเมือ่อยพี่น้องเมือ่อยฝากติดตามชมคลิปหนาเดอ้อขอบพระคุณหลายๆว่ากระเศร้าอากาศหอ้อนเมื่อยแล้วก็แหลนไปแหลนมาเนาะไปเห็ดอยู่เห็ดกินหาซอยเอือ้อยแน่ซอยประดำแหลนเขามาเห็ดเวียกตัวเองแน่ยิบผายิบยังแล้วก็ ลงคลิปลงยังเนาะตามเวียกอะแหลเนาะตามเวียกงานของเฮาแหพอกันคลิปหนาพี่น้องโชคดีมีความสุขทุกฐานสบายดี